เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะครับผมทุกคนเราอยู่ในเกม Garena Free Fire เซิร์ฟไทยนะครับผมซึ่งพี่ก้าจะมารีวิวของใหม่ที่ว่าเข้ามาให้น้องๆเนี่ยได้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมเพื่อจะเป็นแนวทางกับคนดูได้รู้เฮ้ยเราควรจะเติมไหมหรือผมควรจะมีไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมพี่ก้าก็จะเติมให้ทุกคนและรีวิวให้ทุกคนแบบอย่างแบบก็เรียกว่าไม่มีข้อจำกัดเลยอะผมทุกคนนะเราเข้ามาดูก่อนอันดับแรกมีกิจกรรมนะผมก็เป็นนี่นะผมนะในส่วนของนี่มันคืออะไรเนี่ยโอ้ย skin ใหม่เหรอผมทุกคนมันคืออาวุธอะไรอ่ะเดี๋ยวผมต้องลองเติมเติมเก้าสิบเก้าเพชรได้รับเลยแบบขั้นสีทองสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรได้รับในส่วนท่าเต้นนี่ผมต้องเติมอีกแล้วใช่ไหมวันนี้เพชรที่มีอยู่ไม่เคยได้ใช้ โอ้โห my god ผมเติมแบบสามร้อยเก้าสิบเก้าผมเติมอย่างนี้ดีกว่าถูกกว่าโอเคพี่ก้าก็เติมเพชรมาครบแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรากดรับกันเลยดีกว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมาก่อนเลยนี่ท่าของเรานะครับผมทุกคนสวมใส่ไว้ก่อน อ่ะแล้วก็เรามารับต่อในส่วนของนี่ผมทุกคนครับโอ้โหมันนึกว่าจะขึ้นสุดยอดไปเลยอะไรอย่างนี้ผมทุกคนนะไม่ขึ้นนะครับผมเพื่อนๆไม่ไหวเลยอ่ะเราเข้ามาดูหน้าอาวุธกันก่อนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวพี่ก้าขอดูแป๊บหนึ่งนี่มันอยู่ในอ่ามีดหัวตัดนะครับผมเพื่อนๆครับอ่า skin ของมีดหัวตัดนะครับนี่สามารถถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมทุกคนอ่าพี่ก้าถือให้ทุกคนดูเลยนะครับนี่เฮ้ยอันก็ไม่ได้ยาวมากนะครับผมทุกคนพอดีพอดีอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดใส่กล้ามทงกล้ามทองกับท่าเต้นแป๊บหนึ่งครับโอเคอันนี้จะเป็นท่าทางของมันนะครับผมทุกคนพี่ก้าเล่นทุกคนดูนี่นะฟึบฟับฟึบฟับนี่โอ้โหคือแลกแว่นกันแล้วก็ใส่แว่นด้วยกันโอเคโอเคเลยผมทุกคนนะแล้วก็วันนี้เขามีร้านค้าแห่งโชคนะครับผมทุกคนเนี่ยเข้ามาเลยนะครับผมอ่ะยอมรับครับผมทุกคนครับก็คือมันจะมีในส่วนของ ลดราคานะครับผมทุกคนสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งชุดก็จะมีที่น้องเห็นอยู่นะครับผมเพื่อน อันนี้จะเป็นของรางวัลทั้งหมดที่อยู่ในกิจกรรมนี้นะครับผมใครไม่มีไหนก็สามารถเข้ามาสุ่มมันได้แต่พิก้ามีหมดแล้วซึ่งก็อันที่ผมน่าจะซื้อก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยผมผมซื้อซื้ออย่างงี้ซื้อนี่คือมันถูกไงผมทุกคนอ่านี่ก็ซื้อครับผมทุกคนครับอ่าเห็นไหมอันนี้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมทุกคนสองร้อยผมไม่ซื้อนะเพราะผมมีเยอะละแล้วก็สามารถรีตรงนี้ได้นะครับผมฟรีนะฟรีสองฟรีสามครั้งทั้งหมดนะครับผมอ่านี่พิก้ามีหมดแล้วก็ไม่เอาครับ อ่าไม่เอาครับ เฮ้ยอันนี้เอาได้ผมทุกคนผมอยู่คุ้มอยู่อันนี้คือเราเอาไปใช้ได้อ่ะฟรีครับอ่า บัตรทางห้องโอเคแล้วก็ทีนี้มันก็จะเป็นในส่วนของรีอาต่อไปก็จะเสียการสิบเพชรนะครับนี่เสียสิบเพชรนะต่อไปนะคือฟรีสามครั้งแรกน้องๆก็สิบเพชรแล้วก็น้องๆอยากได้เนี่ยก็สามารถซื้อได้ลงซื้อได้เลยนะครับผมทุกคนอ่าหาไปเรื่อยแต่ของอันไหนที่ว่าเราซื้อแล้วเนี่ยผมสังเกตแล้วมันจะไม่กลับมาให้เราซื้อแล้วคือถ้าซื้อแล้วก็จะหายไปนะครับผมทุกคนไม่สามารถรีเจอได้นะครับผมทุกคนแล้วก็ของตรงนี้ผมเป็นชุดหัวขาวนะเราต้องซื้อของให้ครบนะครับผมทุกคนนี่เห็นไหมเราถึงจะซื้อได้นะครับผมเพื่อนๆพอครบหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยเราซื้อตรงนี้ได้เลยเห็นไหมอ่ะ ชิบหายกูกูแค่จะลองจิ้มดูเฉยๆอืมโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสรุปประมาณนี้นะครับผมทุกคน โอเคโอเคก็พี่ก้าจะมารีวิวในส่วนของมีดนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอาท่าเต้นของเรานะผมสองชิ้นนี้นะผมเพราะว่าชุดหัวขาวนี่ผมรีวิวหลายรอบมากแล้วก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยดีกว่าผมทุกคนโอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมทุกคนนี่เป็นไงเฮ้ยแต่ดาบมันก็สวยอยู่นะผมทุกคนถือหน้าล็อบบี้ได้แล้วมีเอฟเอฟเฟกต์ให้เราอีกนะครับผมทุกคนนะ เออเท่อยู่นะผมว่าเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยอันเนี้ยควรมีฮะเดี๋ยวเรามาโชว์ท่าเต้นกันหน่อยดีกว่าครับ ตืดตืดลือลือตืดลือลือตืดตืดไม่มีใครสนใจท่าเต้นผมต้องปักธงเรียกไอ้พวกเนี้ยต้องปักธงเรียกฮะผมทุกคนนะถึงจะมาสนใจเนี่ย ตืดตืดดืดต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 ืด ตืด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 อ่ะเรามาดูในเกมกันดีกว่าผมทุกคนครับเอาละครับผมนะพี่ก้าก็กระโดดลงไปตรงที่คาตูนะผมเราดิดไปหอดูดาวกันนะครับผมไปหาของก่อนไปหามีดหัวตัดผมก่อนนะครับผมเพื่อนๆชวบมาแล้วเว้ยอีหนูสิบสี่คนอะไรเพิ่งลงมาเลยสิบสี่คนแล้ว หามีดก่อนเล่นดับแรกครับผมนะน้องๆบอกว่าพี่ก้าลองเล่นปืนอื่นบ้างผมลองเล่น เอ เอ็น ให้บ้างเอาไหมคนดูเพราะว่าผมไม่ได้จับ เอ เอ็น มานานแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนผมเป็นตัวตึง เอ เอ็น เลยนะถ้าเกิดจำได้อยู่โฮ้โหธรรมดาใครๆเขาก็รู้กันชื่อพี่ก้าเป็นโนหนึ่ง เอ เอ็น อ่ะเออมีดหัวตัดอยู่ไหนไม่ใช่มีดตัดหัวนะมีดหัวตัดหน้าอีหนู ฮึบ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 อ่ะจัดเข้าไปพี่หลวงจัดเข้าไปเจอ เอ เอ็น ผมหน่อยวันเนี้ย ขออนุญาตตึงเลยนะกัน แล้วมีดผมมันไปอยู่ที่ไหนแล้วนี่ทีเนี้ยโอ้โห ลำบากนะในการหามีดเนี่ยลำบากนะดูทรงแล้วเนี่ย เฮ้ย มีคนมา ผมได้ยินเสียงคนครับ ได้ยินเสียงคนเดินอ่ะ น่าอยู่ซ้ายมือบน ฟังไม่ทันเมื่อกี้อะจังหวะผมแบบไม่ทันอุ๊ยอยู่บนหัวแล้ว นั่นไง ชัดเลยอีหนูอย่าทะลึ่งกับพี่เขาทีหลังอะจำไว้อีหนู เองไม่มีมีดให้พี่เลยอีหนูว่าไม่เป็นไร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 อย่าคิดมากอีหนูร่างตายเรื่องปกติครับคนอื่นเขาก็ตายกับพี่ต้นกล้าเขาบ่อยครับ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพี่เต้นไว้อะไรเองก่อน ตืดตืดดืดดืดหมุนตัวไปทีนึงอ่าถอดแว่นตามาเอาไปอีหนูคนละอันใส่ฟึบแอคหล่อแค่นั้นแหละ ผมขอดีดมาด้านนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเรารีวิวมีดอะแต่ผมหามีดไม่เจออะ ผมก็เริ่มจะเซ็งแล้วอุ๊ย โอ้โหไปซะแล้วฮะ ไปไหนอีหนูไปไหน ขับรถทะลึ่งไงกวนพี่ก้าเขาไง คือเขาฟาร์มของอยู่เสียงมันดังหนวกหูเขาว่าเองไม่เข้าใจหรอกอีหนู โดนซะงั้นอ่ะผมไม่สนใจคนก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการอย่างเดียวคือมีดผมจริงฮะผมจะรีวิวมีดเนี่ยแต่มันหาไม่เจอเนี่ย แล้วประเด็นมันหายากซะด้วยไงมีดเนี่ย ผมจะไปหาจากไหนอะที่นี่ให้ตายเถอะโรบิน คาตานะเต็มบ้านเต็มเมืองครับ ขอให้เจอทีเถิดเมืองนี้ขอให้เจอทีเถิดน้องๆเขารออยู่เฮ้ยอีหนู มีดอะไรอีหนู เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ศพนั้นครับศพนั้นอาจจะมีที่เราต้องการอยู่ฮะ ให้ตายเถอะมีดไม่เจอจริงๆว่ะผมทุกคน สวยและงานหยาบและงานนี้ผมทุกคนครับมีดหาย จะเอามารีวิวยังไงล่ะที่นี่ ศพนี้ขอให้มีเถอะก้าโอ้โหกระทะชัดเลยมันไม่มีฮะรีบไปครับตัวนี้ฮะไปเข้าวงก่อนแล้วจ้าค่อยไปหาต่อในวงครับอาจจะเจอถ้าไม่เจอก็ไปเริ่มเกมใหม่ฮะผมว่าแถวนี้มันก็ต้องมีบ้างแหละว่ามีดนะครับผมทุกคน ตึ๊ดเตลิดเตลิดตึ๊ดตึ๊ดผมจะมาฟันหัวโชว์อะไรอย่างเงี้ยสักหัวนึงอ่ะ ประเด็นคือหาไม่เจอนี่แหละฮะติ๊กตอกแอ้ไม่มีศพนี้ศพนี้อาจจะมีมีหลายศพผมทุกคน อุ้ย ตัวบนป้อมนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยุ่งไม่รู้เรื่องนะคนเข้ามารีวิวอีหนู หัดมีมารยงมารยาทบ้างเด้ออีหนูเอ้ยเดี๋ยวก็ได้ตายแล้วอีหนูพี่ไม่อยากฆ่าเองก่อนนะถ้าไปติดแล้วพี่หามีดอยู่นะเดี๋ยวเกมมันจบไวเว้ยอีหนู อย่าทะลึ่งบ้องกับพี่เขาทีหลังอ่ะ โถเดี๋ยวก็ได้ไปสวดอภิธรรมหรอกเฮ้ยผมเจอแล้วนี่ไงผมบอกคนดูเลยไงผมว่าต้องเจอมีดหัวตัดครับผมทุกคนแต่กูจะเข้าวงยังไงวะอันนั้นก็เป็นปัญหาเหมือนกันฮะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆไต่ไปฮะ เราได้มีดมาแล้วครับผมอยู่ด้านหลังถ้าเกิดมีดอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมทุกคน ที่น้องเห็นเลย ไปผมว่าผมจะวิ่งขวาดีกว่าครับคือไอ้วอลผมมีน้อยด้วยตอนนี้ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคเราเข้าวงมาแล้วครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกด้านหน้ามีตัวจ้า จะไปไหนจ้าอีหนู เจอเทพเจ้าเองก็ไปหน่อยดีมะเจอเทพเจ้าเองหน่อยไหมอีหนูโอ้โถอุ้ยมีคนมาชาร์จผมอะ อุ้ยโอ้โห เอิ่มเดินออกไปล่อซื้อ เรียบร้อยตายซ้ำศพกูด้วยได้ใช้มีดแค่ห้าวิได้เต้นแค่ทีเดียวแล้วก็ตายโง่ๆแบบนี้ก็ไม่เอา หามีดมาทั้งเกมเพื่อเดินออกมาล่อซื้อเป็นไงออกไปลืมว่าตัวเองมีไอ้วอสองลูกอ่ะโอ้โหแล้วออกไปปุ๊บตั้งกับดักระเบิดเอา oh no oh no oh no ไอ้วอหมดแล้วประมาณนั้นนะครับผมทุกคนก็ถือว่าเราก็ได้หามีดจนเจอแล้วแหละครับถึงจะมาเจอท้ายเกมก็เถอะนะครับผมซึ่งก็สำหรับผมมีดก็เท่อยู่นะผมว่าเป็น skin ที่เท่อยู่ครับแล้วมันถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้และในราคา เก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยที่เราเติมเพชรเองนะครับผมแล้วเราได้เพชรไปใช้ด้วยนะครับผมทุกคนนะผมมองว่ามันคุ้มอยู่นะครับแต่ถ้าเต้นเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเพชรเนี่ยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่สำหรับผมนะอาจจะไม่ต้องก็ได้ผมว่าผมว่าเอาแค่มีดก็พอผมทุกคนอ่าแต่แล้วแต่ถ้าเกิดใครเหลือก็ผมว่าดันไปให้สุดเลยนะครับผมเพื่อนๆครับเพราะท่าเต้นมันก็เท่อยู่นะครับผมทุกคนโอเควันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะช่วงนี้เล่นกากนะผมทุกคนนะคือแบบมันมันหาของยากอะบางทีเวลารีวิวเราก็ไม่ได้ยิงเต็มที่อะพอเจอก็มาตายโง่ๆอย่างเงี้ยเออไม่ไหวเลยวันนี้ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ